มาถึงอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครตำบลเหล่าโพนค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณครับ
เป็นไงครับ
ท่านนายกอบต.เหล่าโพนค้อนะครับ
อืม
มาเป็นประธานในพิธีเปิด ชื่ออะไรรู้ไหมฮะ
อะไรฮะ
อนุสรณ์ พลราชม นะครับก็ไม่รู้จักหรอกครับนางของผมก็ไม่รู้จัก
ครับผม
ผมก็
เอามาเล่า
มาเล่าให้ฟังกันเอง นะครับถ้าเรานายกอบต.อนุสรณ์นี่ก็เป็นประธานในพิธีเปิดคือมีโรงเรียน3โรงเรียนนี่มาอบรมกันนะครับคือโรงเรียนบ้านม่วงวิทยาโรงเรียนทุ่งมนพิทยาคมโรงเรียนบ้านห้วยยางมาร่วมกิจกรรมกิจกรรมนี้คืออะไรกิจกรรมนี้คือร่วมกันบ้านวัดโรงเรียนนะครับ
ครับ
ครับ
โดยท่านผอ.นะฮะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยางนะครับนางสุนันท์หลวงศรีนะครับบอกว่าตอนนี้นี่พฤติกรรมของเด็กเนี่ยติดสื่อมาก
อา
ครับ
ติดเน็ตติดเกมติดโทรศัพท์
อืม โอ้โฮ
วันๆอยู่แต่กับโทรศัพท์
อื้อฮือเรียกว่าเรียนปโทตลอดเลย อืมโททั้งวันนะครับ
โทรทัศน์
อื้อฮือ
เป็นปัญหาที่โรงเรียนพยายามให้ความสำคัญและพยายามแก้ไขนะครับ
แสดงเป็นเด็กใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ที่ผ่านมาโรงเรียนก็ได้ร่วมกับชุมชนและครอบครัวในการพัฒนาเด็กต่อเนื่องกันในหลายมิติก็เลยคิดว่าการอบรมครั้งนี้ให้เด็กได้รู้เท่าทันสื่อ
อืม
นะครับจะช่วยให้เด็กสามารถที่จะรู้เท่าทันนะครับแล้วก็ได้ความรู้นะฮะเพื่อที่จะผลิตสื่อที่สร้างสรรค์ด้วย ทางด้านนางขวัญตาบุญโตซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการก็บอกว่าการพัฒนาทักษะครูแกนนำเข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กให้รู้เท่าทันสื่อก็คือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็กแกนนำเนี่ย ให้มีสโลแกนอย่างนี้นะครับ ให้ดูสื่อออกบอกสื่อได้ใช้สื่อเป็นครับ
โอ้เยี่ยม
เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้สื่อเนี่ยมีแต่กระแสบริโภคนิยม
ครับ
ปลุกให้กินให้ใช้ให้ดื่มให้อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ฮะปลุกแต่ใช้เงิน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  วัฒนธรรมต่างๆภายนอกก็เข้ามาในโรงเรียนในชุมชนมากขึ้นนะครับก็เลยมีการอบรมตรงนี้ขึ้นมา3วันเด็กก็สนุกสนานนะครับผู้นำชุมชนจากตำบลเหล่าโพนค้อผู้บริหารจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยมาช่วยกันซึ่งวันแรกก็ปรับฐานคิดให้เด็กเข้าใจโลกเข้าใจสื่อวิเคราะห์
ครับ
อืม
พฤติกรรมของตัวเองให้เป็นวันที่ 2ก็ฝึกปฏิบัติการสื่อสร้างสรรค์มีฐานเรียนรู้เรื่องละครเรื่องหนังสั้นเรื่องพิธีกรเรื่องผู้ประกาศบทเพลงสร้างสรรค์รายการสารคดีวันที่3ก็มีการวางแผนดำเนินงานในพื้นที่เพื่อขยายความรู้ให้คนอื่นๆต่อไปครับนี่ฮะ
อืม ครับ
นะฮะจัดที่วัดป่าพุทธนิมิตสถิตศรีมารามหรือวัดโบสถ์ดินครับอยู่ที่สกลนคร
ครับ
กิจกรรมดีๆครับที่นำมาฝากกัน
ของเยาวชนมีการทดลอง
ร่วมกับสสอ
โอ
อื้อฮึ
เยี่ยมไปเลยครับ
นะฮะโดยโครงการพัฒนาเด็ก
ครับ
CCF ร่วมกับสสอนะครับ
ครับ